กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หลังจากเลิกงานก็ฟ้าวไปเอาบักพริก สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปทำงาน ไปทำงานกันพี่น้องจ้า ก็ดีใจโดนๆได้ไปเฮ็ดงาน <laughs> ก็บ่โดนดอก2 อาทิตย์ล่ะ2 อาทิตย์ที่แล้วนะจ้ะเสาร์อาทิตย์ เอจะเฮ็ดประมาณ เสาร์อาทิตย์เว้นเสาร์อาทิตย์ เรือกำลังสิเข้าเย่ <laughs> เรือกำลังเข้าข่อยออกมาก่อน โอ้ย ถ้ามันออกมาไล่ดากเรือ คือสิแบบว่า รถ มันก็สิติดเนาะพี่น้อง ไม่ซีเรียสจ้า ตื่นสวยเองน่ะนะ วันนี้พระอาทิตย์แสงสีทองสวยมากพี่น้อง สวยมากเลย อยากให้ทุกคนได้เห็นแต่ว่าแบบว่าบ่สามารถที่จะแบบว่ากลับกล้อง กลับอวยไปอวยมาได้ <laughs> สวยมาก โอ้ย สีทอง เหลืองอ่อยหอย เบิ่งเวลาผสะท้อนมาหาเอนี่ สวยมากเลยแสง พลังงานที่ดี ตอนเช้าตื่นแต่เช้าพี่น้อง เอเป็นคนมักตื่นเช้า แต่ว่าก็บ่แม่นว่าตี 4ตี 3ตื่นขึ้นมานั่งกินกาแฟบ่แม่นอันนี้มื้อนี้เอก็ตื่นตี 5แล้วก็ออกจากบ้าน6:30 <coughs> แล้วก็มีเวลาให้น้องแมวนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ งามอีหลีมื้อนี้พลังงาน พลังพระอาทิตย์ สูบพลังพระอาทิตย์ไปลุยงานพี่น้อง อู้ ดีมากๆเลย ตื่นแต่เช้าแล้วก็มาให้เวลากับน้องแมวนิดหน่อย คุยกับลุง2 นาที <laughs> แล้วก็ตื่นมาอาบน้ำเตรียมตัว แล้วก็กินกาแฟไปโบกหนึ่งพี่น้อง โบกใหญ่ๆเลย <coughs> เบิ้ล เบิ้ลสองชอบเบิ้ลสองซองประมาณนี้นะ เมื่อวานก็กินกาแฟนางบี โอ้โห บ่อยากพาก เราก็จะมีขี้เป็นของตัวเอง หลังจากที่เราดื่มกาแฟนางบีไปโบกใหญ่ๆ เราก็จะมีขี้เป็นของตัวเอง มีอีหลีพี่น้อง โอ้ เมื่อวานนี้เข้าห้องน้ำสามเทื่อ ก็สบายท้อง เป็นอีกอย่าง เอบ่ได้ขาย อันเคยมีสั่งมาแล้วก็มาสั่งมากินแล้วก็แบ่งขายให้คนที่รู้จักนี่ล่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากลองเนาะจ้ะ ลองเลย ดีอยู่ แล้วก็ไปสั่งกันเอาเอง <laughs> กาแฟนางบี แซ่บอีหลี หมู่เจ้า หมู่เจ้าขา เออ หมู่เจ้า นั่นล่ะ ลาวก็มักใช้คำว่าหมู่เจ้าขา หมู่เจ้าขาเนาะ มันกินแล้วก็คือเฮ็ดให้แบบว่า ดีท็อกซ์ลำไส้ไปในโตเลยพี่น้อง ล้างลำไส้ ล้างกระเพาะดีอยู่ เออ ลองซื้อมากินเบิ่ง ก็ลองเบิ่งจักห่อหนึ่งอะนะ ถ้าดีก็จั่งซื้อมาใหม่ ก็บ่ต้องสั่งเทื่อละหลาย ถ้ามันดีอีหลีก็จั่งค่อยสั่งหลาย แต่ว่าบัดนี้การที่เราจะสั่งมากินอยู่เมืองนอก ต่างประเทศ <coughs> ค่าส่งมันแพง ตอนนี้ก็แล้วแต่ดวงแหม ถ้าโชคบ่เข้าข้างก็ถูกตรวจ ก็ต้องเสียภาษีค่านำเข้าอีกซี้นะ ถ้าโชคเข้าข้างก็คือผ่านไปบ่โดนตรวจเนาะพี่น้อง เออ นี่ล่ะหมู่เจ้า หมู่เจ้าขา <laughs> กาแฟนางบี โฆษณาซอยเพิ่นก่อน แล้วเฮ็ดแซ่บอยู่ ไปลองกินเบิ่งโลด ผู้ใดแบบมีปัญหาแบบธาตุหนัก หรือว่าไม่ค่อยขี้ประมาณนี้ล่ะ <laughs> ก็นั่นล่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง ส่วนตัวมื้อนี้ก็เฮ็ด 6 ชั่วโมงนะจ้ะ เข้างาน 7 โมงเช้า เข้างาน 7 โมงเช้า เลิกบ่ายโมงมื้อนี้ แล้วก็เลิกงานแล้วเอก็สิเลยไปเอาบักพริกนะจ๊ะ สั่งบักพริกมา พี่เขาเจ้า มีคนรู้จักนะ เพิ่นสั่งพริกมาขาย ก็เลยไปขอแบ่งเพิ่น แต่เอาจริงๆ ของเจ้าของก็ได้จากน้ามาอยู่ 5 โล มื้อนี้ล่ะสิเปิดกล่อง ที่แรกว่าสิเปิดแต่มื้อคืนนี่ โอ้ย คาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปลืมจ้อยพี่น้อง ข่อยคือมาซังเจ้าของแท้ บักพริกน้าส่งมาให้ เพิ่นส่งมาคราวเดียวฮอดแหม เพิ่นก็งึดอยู่ เพิ่นว่า เอ้า คือฮอดไวแท้ เพิ่นส่งของบริษัท DHL DHL เนาะส่งแบบ พิเศษด่วนแหมมันก็ เลิศสะแมนแตรนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวต้อง อันนี้อันนั้นว่าไปแต่ว่าบัดนี้มื้อแลงเดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าบักพริกงามปานใดเนาะ คลิปมื้อนี้ก็เอ๊ก็จะขับรถเว้าคือเก่าไปซะก่อนเดี๋ยว มื้อแลงเบิ่งบักพริกกันว่าบักพริกหน้าข่อยงามบ่ ส่วนตัวแล้วก็ มีความสุขในการทำคลิปเด้อพี่น้อง ขึ้นรถปึ๊บก็สตาร์ทกล้องก่อนเลยอันดับแรก <laughs> เปิดกล้องคุย เปิดกล้องอัดวิดีโอไปบางคลิปก็ บ่ค่อยพอใจก็บ่เอาลง เว้าไปจักเว้าอีหยังบ่รู้เรื่อง เว้าเรื่องอีหยังก็บ่เข้าใจจั่งซี้นะก็ นั่นล่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ บ่ได้มีเรื่องสาระอิหยังมากมายพี่น้องก็ดีใจที่ออกมาก่อนเรือเข้า เรือทันได้เข้าเจ้าของออกมาก่อน มื้อนี้ก็เฮ็ด ที่ทำงาน ไปเฮ็ดงานหม้อง บ้านคนแก่ ที่เอกเคยเฮ็ดมานั่นล่ะก็เฮ็ดมาปีกว่าแล้วเดะเฮ็ดมานำเพิ่นนี่เข้าปี ครึ่งเกินครึ่งมาหน่อยหนึ่ง ปีครึ่งล่ะไปเว้าก็ประมาณปีครึ่ง แล้วก็คิดว่าในอนาคตข้างหน้า ก็อาจจะถามสมัครงานนำเพิ่นอยู่ดอก อู้ นกเยอะแยะเลย
Til
มีความสงสัยว่ารถคันทางหลังนี่
Torsdag, hvor et nyt videns- og læringscenter blev indviet på
เหมือนโจร
det sydlige Lolland. Her skal fremtidens ingeniører, byplanlæggere, bygningskonstruktører lære af Danmarkshistoriens og fire største
<laughs> ไปปักปำเขาได้ว่าเขาคือโจร แค่เราคิดว่าเขาคือโจรน่ะมันบ่ได้ เด้พี่น้อง
infrastrukturprojekter i byggeriet af Femerntunnelen. Studerende.
บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆสิไปหาว่าคนคือโจรคือหยังซี้ <laughs> แต่ว่าก็พยายาม เดี๋ยวมันก็แซงเราไปแล้ว ก็ให้มันแซงไปพี่น้องจ๋าให้มันแซงไป อาจจะเป็นคนที่เฮ็ดงานเรือไง น่าจะเป็นพวกแก๊งที่เฮ็ดงานเทิงเรือนั่นแหละ บ่น่าสิแม่นบ่น่าจะบินมาได้ไวปานนี้เพราะเรือมันเพิ่งเข้าเนาะ บ่แม่นดอก ช่างเขา
Centerets
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หลังจากเลิกงานก็ฟ้าวไปเอาบักพริก อันนี้คือพริกที่เราซื้อ อันนี้คือซื้อ อันเนี้ยคือซื้อ อันนี้หนึ่งกล่อง <laughs> หนึ่งกล่องใหญ่ ส่งมาจากเยอรมันเนาะจ้ะ <coughs> พัสดุกล่องนี่น้าส่งมาให้ น้าเพิ่นปลูกบักพริก น้าเพิ่นปลูกบักพริกแล้วเพิ่นส่งมาให้เอ ส่งมาให้เอซุปี เพิ่นบ่กินบักพริกนี่เพิ่นบ่กินเผ็ด แต่ว่าเพิ่นปลูกบักพริกงาม เพิ่นปลูกบักพริกดก แต่เพิ่นบ่กินเผ็ด มาเบิ่งกันว่ามีอะไรบ้าง ของโปรด ของโปรดเลยพี่น้อง อย่างไว <laughs> สลามี่น้อย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อคุณน้าสุดที่รัก เพียเด็ดขวนเรียบร้อยพี่น้อง เอ๋บ่ได้เด็ดเด้ยป๊าดงานสร้างเด้เนาะ เด็ดขวนให้เรียบร้อย เพียเพียอันนี้เผ็ดสุดยอดเด้นี่ โอ้ยยกบ่ขึ้นเด้อน้าเพีย <laughs> อันนี้บ่ได้ซื้อ อะไรเอ่ย ได้อิหยังมาฝากอีก กำลังเอาถาดมาอย่างดีเลยเอว่าสิมาเด็ดขวนบ่ได้เด็ดขวนจ้อย พี่น้อง บักพริกหน้าข่อย คืออะไรเนี่ย พริกแปลกประหลาด โอ้ยจังสี่ก็ส่งมาให้กัน บักพริกได้เนี่ยเดียชิลี่พี่น้อง ชิลี่ เห็นบ่โอ้ย บักพริกแปลกประหลาดพู้นน่ะ คือคัก คืออันนั้น โอ้ยสะออนเด้สะออนบักพริก สะออนบักพริกเยอรมัน เอ้าสรุปแล้ว เอบ่ได้เด็ดขวนเด้นี่ แนวเอสิได้เด็ดขวนแม่นบักพริกอันที่เอซื้อนี่ เนี่ย ซื้อ <coughs> ของน้านี่5 กิโลพี่น้อง น้ำหนักเพิ่นเกือบ5 กิโลเพิ่นนั่นส่งมาให้เนาะ <coughs> โอ้ สิไปลักเอาเข้าหม้องใดตู้ ลักเอาเข้าตู้แช่พ่อใหญ่ เนี่ยแนวแซ่บพี่น้อง แนวแซ่บเลยนะเนี่ยเปีย ไปห่อไปโรงเรียน <laughs> บักพริกแม่งามงาม แนวมักนี่บักพริกกะเหรี่ยงนี่ มักคักเนี่ย พริกกะเหรี่ยงสุดยอด สุดยอดบักพริกกะเหรี่ยงเลย เดี๋ยว แนวเอสิได้อันเด็ดขวนนี่แม่นถุงนี่เด้อ อันของน้าบ่ได้เด็ด <coughs> อันของน้าบ่ได้เด็ดขวนดอก เพราะฉะนั้นเราก็มาเด็ดขวนอันที่เราซื้อมา ซื้อมาก็แพง <laughs> พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อกล้องมันเลื่อน นี่ ดูความน่ารักของมันก่อน บักพริก บักพริกอาเจียว พี่น้อง อาเจียว อาเจียวชิลี่ พู้นน่ะ โอ้ย จั่งซี้แหม <laughs> เออแสบหัว น่ารักโพด เว้าแล้วก็มาเด็ดมันสิบ่แล้ว ค่ำแล้ว